สวัสดีทุกคน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ Welcome back to another vlog แล้วก็ welcome to เทอมใหม่ของการเรียนมหาลัยเนาะ จริงเราเปิดเรียนมา 2 อาทิตย์แล้ว แล้วก็วันนี้เพิ่งซูมเสร็จวิชาสุดท้ายของวันนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ เราจะมาบอกว่าเรามีวิธี productive กับการเรียนในปีนี้ยังไง เพราะว่าสำหรับเทอมใหม่นี้เราต้องโฟกัสมากกว่าเดิม เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเราได้ทุนใช่ไหม แล้วก็แบบผ่านมาเกรดเราค่อนข้างจะแย่
เย่
แล้วก็เทอมใหม่นี้ทางมหาลัยอะให้โอกาสให้เราอะทำเกรดขึ้นมาใหม่ให้มันดีกว่าเดิม เพื่อที่จะเรียนต่อให้จบโดยการใช้ทุนอันนี้ ใช่ เราก็เลยคิดว่าต้องมีอะไรที่ productive มากกว่าเดิม อย่างเช่นการ organize เรื่องวิชานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบอกทุกคนในคลิปนี้ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เราจะมาป้ายยาทุกคนไม่มากชิ้นสองชิ้น แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแต่งโต๊ะเรียนใหม่อะไรต่างๆ นานานะคะ Yes, let's get into it.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ตารางเรียนมาแล้วนะ เราก็จะเขียนตารางเรียนในนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าทุกคนทำกันอยู่แล้วหรือเปล่า แต่ว่าเราอยากจะแชร์อันนี้ก็คือเราจะตั้งที่หน้าเดสก์ท็อปของโน้ตบุ๊กเราในแต่ละวิชาเป็นแยกกันออกไปอะเข้าใจปะแบบเป็นไฟล์แบบแยกกันออกไปแต่ละวิชาแบบเนี้ย เพราะว่าเวลาแบบทุกคนจริงๆแล้วคือไฟล์ที่เราบอกก็คือโฟลเดอร์นั่นเอง วิชานั้นๆ คุณครูให้งานอะไรแบบเนี้ย แล้วบางทีแบบมันยุ่งอะพอทำไฟล์เป็นรายวิชาหน้าเดสก์ท็อปอะพอเวลาวิชานั้นๆ มีงานอะไรแบบเนี้ย เราก็จะเซฟไปในไฟล์ของวิชานั้น แล้วก็เวลาเราแบบเข้า Google Classroom เพื่อที่จะไปส่งงานอะเราก็จะเลือกได้ง่ายแบบ มันก็จะอยู่ในวิชานั้นอะไรแบบเนี้ยเออ มันก็จะแบบไม่มั่วอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ อันแรก new folder ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของแต่ละวิชาอะไรแบบเนี้ย อ่ะ อันนี้เป็นโฟลเดอร์ของresearch อ่ะ อันนี้ก็เสร็จไปแล้ววิชาหนึ่งก็คือวิชา Research Instrument Design and Analysis เอามาทำอันที่สอง แล้วก็ทำวิชาอื่นต่อทำไปให้ครบทุกวิชาเลย ประมาณนี้เนาะทุกคนแบบว่า เออ อันนี้วิชาหนึ่งอันนี้วิชาหนึ่งอันนี้วิชาหนึ่งแบบมีกี่วิชาก็คือแบบเป็นโฟลเดอร์ไปทั้งหมดเลยแบบเนี้ย แล้วก็เวลาแบบมีงานในวิชานั้นๆในแบบเนี้ยเออก็จะแบบเวลาเซฟงานอะก็จะเซฟไปในแบบโฟลเดอร์ของวิชานั้นเพราะว่าเวลาแบบส่งงานใน Google Classroom อะบางทีแบบเราต้องมานั่งเลือกว่างานเราอยู่ตรงไหนแบบเนี้ยแต่ถ้าแบบเออมีโฟลเดอร์อะไรแบบเนี้ยเราก็จะแบบเออคลิกไปที่โฟลเดอร์แล้วก็จะหาเจอง่ายแล้วก็อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ไหนๆก็เปิดเทอมใหม่แล้วเนาะเออเราก็กะว่าจะแบบแต่งไอ้พวก space ที่เราไว้เรียนแบบพวกโต๊ะอะไรแบบเนี้ยก็จะมีความเปลี่ยนแปลงหน่อยแบบเนี้ยให้มันเออให้ดูแบบ organize มากขึ้นอ่ะเออมีบอร์ดมีนู่นนี่นั่นแบบเนี้ยแล้วก็อันเนี้ยเป็นอีกอันนึงที่เราอยากจะ recommend เพราะว่าแบบมันคุ้มมากมันคุ้มกับราคาเอาอันนี้ก็คือรีวิวเนาะเอออ่ะป้ายยาค่ะ อันนี้เราได้มาจาก Shopee เป็นแบบเป็นตารางจะมีวันครบทั้ง7วันแล้วก็เราอะกะว่าจะแบบเขียนวิชาอะไรแบบเนี้ยเขียนวันจันทร์มีวิชาอะไรบ้างเราก็จะเขียนวันอังคารมีวิชาอะไรบ้างเราก็จะเขียนปึ๊บปึ๊บอะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็คือเหมือนเทอมก่อนอะเราทำตารางเรียนเองใช่ปะแต่อันเนี้ยเออก็คือขี้เกียจทำตารางเรียน ก็เอาอันนี้มาเป็นตารางเรียนแทน แล้วทุกคนมันคุ้มมากแบบ อันเนี้ย100กว่าบาทรวมส่ง แต่ว่าถ้าบ้านใครที่แบบอยู่ใกล้กับ DIY อ่ะเออเราบอกก่อนเลยว่าที่ DIY อ่ะไม่ต้องเสียค่าส่ง ก็มันก็จะไม่ถึงร้อยอ่ะประมาณ80กว่าบาทแบบเนี้ยเนี่ยแล้วมีแถมอันนี้มาให้ปากกาเขียนแล้วก็อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่เหล็กไหมนะเออแบบเนี่ยเหมือนงานอะไรต่างๆเนี่ยเออแล้วก็ด้านหลังอ่ะมีอีกด้านหลังอ่ะ อันนี้มีอะไรนะกาวสองหน้ากาวสองหน้า แล้วก็อ่ะมีอีกปากกาอีกค่ะ ทุกคนแล้วก็ เนี่ยอันนี้ไม่รู้อะไรเดี๋ยวลองแกะดู อันนี้แกะกันดูว่า อันนี้มันคืออะไร ในถุงนี้มีกาวสองหน้า อันนี้ก็กาวสองหน้า อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พอไปติดที่ผนังเราก็มาดูกัน มันก็ต้องมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละเนาะที่เขาให้มา เออ มันก็ต้องมีที่มาที่ไป เออ ไม่ได้ให้มามั่วๆหรอกค่ะ อ่ะ อันนี้คืออะไรมาดู เป็นแม่เหล็ก แล้วก็ที่เขียนว่า tab site น่าจะแบบแกะได้มั้งแกะ เออเนี่ย แล้วมันก็ติดได้ ก็น่าจะแบบอะไรสำคัญสำคัญมั้งหรือว่าแบบอะไร แต่ก็ดีแหละ มันน่าจะตัดได้ทุกคน อ่ะตัดมาเป็น4อันไม่รู้ว่าเขาแบบให้ตัดไหมแต่ว่าก็ตัดอะ เพราะว่าคงไม่ติดแบบ อันแบบทีเดียว4อันอะ
ทีเดียวสี่อันอะ
คิดเหมือนกันปะ เนี่ยมันติดได้แบบเนี้ยแบบ อ่ะ ก็ติดไปเลยสิขาติดไปเลย
ก็ติดไปเลยสิคะติดไปเลย
อ่ะแกะให้หมดเดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้ก็คือปากกาน่าจะเป็นปากกาที่แบบ ทุกคนมันเป็นไอ้นี่อ่ะมันเป็น อะไรวะมันเป็นอะไรวะ มันเป็นแม่เหล็กอ่ะ มันไม่ได้เป็นยางไม่ได้เป็นแบบไวท์บอร์ดแบบธรรมดาแบบลื่นๆอ่ะมันเป็น แม่เหล็กค่ะ ปึ๊บนี่ก็แม่เหล็กค่ะ ปึ๊บ มาดูกันนะคะว่าเราจะไปติดตรงไหนอะไรยังไงเนาะถัดไป มาเริ่มอันถัดไปกันเลยค่ะทุกคนคือเราไปด้านนี้ที่ DIY มา เป็นบอร์ดไม้ที่แบบ มีอันนี้มาให้อ่ะแบบติดได้อ่ะ เราก็จะแบบไปติดที่ฝาที่เราแบบนั่งเรียนก็จะแบบ มีงานหรือว่าอะไรต่างๆไม่ให้ลืมอะไรแบบเนี้ยแล้วมันจะอยู่ด้านหน้าเรามันก็จะแบบปึ๊บเราก็จะเห็นแล้วก็แบบอะไรประมาณนี้ก็แต่งนิดหน่อยเอารูปเอาอะไรมาติดเนาะเดี๋ยวก็ไปดูกัน อันนี้เราซื้อที่ DIY ประมาณ ทุกคน บอร์ดนี้49 บาท49 บาททุกคนไปตามกันได้ถ้าบ้านใครแบบใกล้ DIY อ่ะ ต่อไปได้อันนี้ที่ DIY เหมือนกันเป็นปากกาเน้นข้อความ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบด้านหนึ่งเป็นเนี่ย เป็นเน้นข้อความใช่ปะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ย ไว้เขียนแบบบันทึก bullet journal ของเราอ่ะปากกาเน้นข้อความอันนี้เราลองแล้วแล้วก็จึ้งมากผ่านให้ผ่านเท่าไหร่มาดู30 บาท ปังผ่านไปซื้อตาม
ผ่าน ไปซื้อตาม
แล้วก็มาอันนี้ ภูมิใจนำเสนอลองแล้วผ่านให้ 100% ให้ 1000% ปากกาดำคือมันหน้าตาเหมือนปากกาของมูจิปะ มูจิเออ แต่มูจิมันจะแพงกว่า อันเนี้ยเราเห็นมันคล้ายๆมูจิก็เลยแบบ เห็นราคามันก็ไม่ได้แพงแบบเนี้ย คือเราอะใช้ปากกาดำเป็นส่วนมาก เพราะว่ามหาลัยที่อินโดอะเขาจะใช้ปากกาดำกัน เออ เราอะแรกๆอะเราก็ใช้ปากกาน้ำเงิน แล้วมันดูแบบแปลกๆ มันดูแบบแปลกตา คือเขาเขียนปากกาดำกันหมดอะเออเราก็เลยแบบติดปากกาดำ ซื้อปากกาดำเยอะมากสำหรับเราอะที่ไทยปากกาดำอะมันไม่ค่อยมีตัวเลือกมากนักอะก็เลยแบบ อันเนี้ย ปังที่ DIY Gel Pen Black 24 บาท 24 บาทได้สี่เล่ม หน้าตามันเหมือนมูจิ แต่ไม่ใช่มูจิ มันคืออะไรวะ
มันคืออะไรวะ
Next นี่เราได้จาก Shopee Shopee มันเป็นแบบ แฟ้มที่แบบ organize ได้ ปังมาก เนี่ย มันจะเป็นหลาย ๆ ช่อง แล้วก็เราก็จะแบบ แต่ละช่องก็แบบเป็นรายวิชาไปแบบเนี้ยอันนี้วิชาหนึ่งอันนี้วิชาหนึ่งแล้วก็แบบ เออ ก็จะเขียนตรงเนี้ย นิดๆ เขียนเอา Post-it หรือว่าอะไรก็ได้แบบมาเขียนว่าเออนี่วิชานี้นะ มีใบงานหรือว่าอะไรเราก็แบบเอามาใส่ใส่มันจะได้ ไม่มั่ว เออ คือที่ผ่านมาเรารวมกันหมดเลย แล้วเวลาหาว่าแบบ เอ๊ะ อันนี้เราเคยแบบ take note ไว้แล้วอะอยู่ไหนวะ ก็มาหา มันก็แบบ มั่วเลยปะเออ แล้วก็ว่าจะเอาอันเนี้ยมา organize ดู มันจะได้แบบเออหาง่ายอะไรแบบเนี้ย น่าจะหมดแล้วแหละ ก็เนาะ ไปซื้อตามมันได้ แค่จะบอกแบบ ของดีอ่ะ เออ ของดีที่ต้องมีที่น่ามีอะไรแบบเนี้ย เออ DIY ค่ะ
DIY.
To hang up on how shitty I've been feeling. I'm sorry I feel no attraction and none of this benefit. 'Cause I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. 'Cause I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. 'Cause I've been so long for so
เท่านี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยว นึกขึ้นได้ว่าแบบยังมีอีกก็เดี๋ยวรอให้ของ อันนั้นมาถึงแล้วก็เดี๋ยวจะแต่งตรงนี้ให้เสร็จไปเลย แล้วก็เดี๋ยว ถ้าของมาก็จะกลับมาถ่ายอีก โอเคทุกคนของที่สั่งจาก SHEIN มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน มีสามอย่างที่เราสั่งเราสั่งเป็น wallpaper อันใหม่สองอัน แล้วก็ โปสการ์ดอ่ะอันนี้ ปังมาก อันนี้น่าจะแบบ ถ้าจำไม่ผิด ประมาณ 80 บาทใน SHEIN เพราะว่าคุ้มนะ แบบมันไม่ได้เป็นกระดาษอะ มันเป็นแบบพลาสติกอะ เออ อันนี้ก็เป็นแบบพลาสติก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องกลับไปดูอีกที
To hang up on how shitty I've been feeling. I'm sorry I feel no attraction and none of this benefit. 'Cause I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. 'Cause I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. 'Cause I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. 'Cause I've been so long for so long. Oh, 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 yeah.
เสร็จแล้ว หกวิชา หกวิชาเองนะ แต่ว่าแต่ละวิชาเนี่ยเรียนแบบซ้ำๆกันอะ
ซ้ำๆกันอะ
Thank you, Miss. โอเค guys ตอนนี้เพิ่งซูมเสร็จวิชาสุดท้ายของวันนี้ Thank you for watching. ขอบคุณที่ดูวิดีโอจนจบ ใครดูจบเอาใจไปเลยค่ะ <laughs> ถ้าชอบหรือว่าอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามหรือว่ามีอะไรแบบอยากพูดคุยเม้าท์มอยกันก็แบบคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย หรือใครอยากพูดคุยเม้าท์มอย ปรึกษานู่นนี่นั่นอะไรก็ทัก IG เรามาได้เลย พร้อมตอบมาก พร้อมตอบมาก โอเค See you in my next video. Bye.